วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของศิลปะ ที่รายล้อมไปด้วยแสง สี เสียง ที่เกิดจากเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ โดยเป็นศิลปะผ่านการมองเห็น การได้ยิน และการสัมผัส ที่มีชื่อว่า teamLab Planets Tokyo กันครับ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิตอลจัดตั้งอยู่ที่โทโยสุของโตเกียว ด้านในประกอบด้วยผลงาน 7 ชิ้น 4 โซน ภายใต้คอนเซปต์ Body Immersive ที่ทำให้ผู้ชมได้ดื่มด่ำกับงานศิลปะได้อย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าเราสามารถชมด้วยตา ฟังด้วยหู และสัมผัสด้วยร่างกายแบบไร้สิ่งกีดขวาง ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับงานศิลปะ ที่สำคัญยังมีไฮไลท์อยู่ที่การเดินชมงานศิลปะด้วยเท้าเปล่า ที่ไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์อื่นๆในโลกอีกด้วย ใครที่มาโตเกียวห้ามพลาดเลยนะครับ ฮัลโหล
1986
ตอนนี้อยู่กันที่ teamLab Planets Tokyo นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ไปดูข้างในกันเถอะอยากเข้าไปแล้ว
เราก็ตื่นเต้นเราอยากไปมาก ที่นี่คือแบบปักหมุดตั้งแต่ตอนวางแผนเลยนะว่าจะมา โอเค ไปกันดูกันครับ
เข้าไปดูข้างในกัน
ก่อนจะเข้าไปใน teamLab Tokyo นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีเดินทางมากันนะ มา teamLab นะครับ เราออกทางออก 7 แล้วเราก็มาต่อโทโยสุ station ไปได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเดินไปก็ได้ แต่พวกเราเลือกที่จะเดินกันไปนะครับ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็เวลาเรายังเหลือด้วย เราจองไว้ 5 โมง แต่ว่าเราใช้เวลาเดินประมาณ 10 กว่านาที ใน Google Map ก็น่าจะเดินไป เดี๋ยวเราสองคนพามาแนะนำหน้าทางเข้า teamLab Planets Tokyo กันก่อนนะครับ ว่าพอมาถึงแล้วจะเจออะไรกันบ้าง ไปครับ
ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็น One Stroke Bench เป็นม้านั่งสุดเก๋ไก๋ดูคล้ายๆรางรถไฟเลยนะ เราจะใช้นั่งเล่นหรือถ่ายรูปเก๋ๆ หรือซื้ออาหารมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ค่ะ โดยข้างหน้าเนี่ยจะมีร้านขายดอกไม้แล้วก็ของที่ระลึก ทั้งราเมนวีแกนจากเกียวโต อาหารคาวของหวานชาเขียวและเครื่องดื่มต่างๆก็มีนะคะ ใครมาก็มากินอะไรที่นี่ได้นะ
แอปให้โหลด เพื่อให้เสพเต็มอารมณ์ ได้ประสบการณ์เต็มๆจากงานที่นี่นะครับ แค่ยังไม่เข้าก็ตื่นเต้นแล้วอะ พอสแกนตั๋วเข้ามา เขาก็จะมีการฉายเกี่ยวกับรายละเอียดการเยี่ยมชมนะครับ โดยด้านในจะมี 2 โซน คือโซนที่เป็นสวน และโซนที่เราจะเดินลุยน้ำกัน โดยโซนนี้เราจะต้องเดินเท้าเปล่า และเขาจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้เก็บรองเท้าด้านใน ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมเตรียมพร้อมกันมาด้วยนะครับ ข้างในสามารถถ่ายรูปได้ แต่ว่าห้ามใช้แฟลชและขาตั้งกล้องครับ
撮影時以外マスクの着用をお願いしてます。ご理解ご協力お願いいたします。これより上部モニターにて館内のご案内映像が流れます。こちらのモニターをご覧ください。
พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
Welcome to teamLab Planets.
ทางเดินนะฮะตื่นเต้น ว้าว โอ้ ว้าว วันนี้เราเริ่มต้นเข้ามาทางโซนน้ำก่อนเลยนะครับ เดินเข้ามาจะเจอกับน้ำตกด้านหน้าสุดที่มีชื่อเรียกว่า Waterfall of Light หรือน้ำตกแห่งแสง เราจะได้เริ่มลุยน้ำกันตั้งแต่โซนนี้เลยครับ เข้ามาในห้องต่อไป เป็นห้อง ที่ต้องปีนป่าย มืดมากนี้เป็นไงบ้าง แต่แบบทิ้งตัวลงได้เลยอะเพราะมันนุ่มมากเลย ยุบยับยุบยับนะฮะ นุ่มๆ <laughs> แต่สนุกดีเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน ไปห้องต่อไป Soft Black Hole ห้องนี้อูขอเรียกว่าห้องหลุมดำนะครับ ห้องนี้เราจะเดินผ่านพื้นนิ่มๆ และยวบไปตามน้ำหนักของการเดินของเรา อูว่าผลงานนี้เขาคงอยากให้เราตระหนักถึงร่างกายที่เคลื่อนไหว เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดินลำบากเลยทีเดียว ระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะมีแสงส่องตลอดทาง บรรยากาศดูลึกลับชวนค้นหา ให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตเลยนะครับ ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นกับสิ่งที่เราต้องเจอในห้องถัดไปด้วย เรามาดูห้องถัดไปกันต่อเลยนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ไปกันครับ โอ้ยังไม่ทันเข้าเลยว้าวแล้ว Oh my god. ว้าว โอ้ คือต้องมองด้วยตา Oh my god.
ห้องนี้เป็นเหมือนห้องจักรวาลคริสตัลสวยงามอลังการสุดๆเลยค่ะ ภายในห้องจะเต็มไปด้วยไฟคริสตัลห้อยลงมา พร้อมด้วยเพลงประกอบสุดอลังการเลยนะ ดูเป็นจักรวาลที่สวยมากๆเลยค่ะ
นี่งงนางเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนอยู่บนดาวแพนโดล่าเลยอะ ในนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ นี่ชอบมาก <laughs> ถ่ายรูปสนุก
ตรงนี้ถือเป็นมุมมหาชนเลยนะคะ เราจะเห็นภาพคนหลายๆคนซ้อนกันลึกลงไปข้างล่าง สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยนะ
ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าห้องน้ำอีกห้องนะครับ มาครับมาลุยน้ำกันต่อ ข้างในห้องนี้น่าจะว้าวมากๆโอ้น้ำอุ่นนะ เราเข้ามาทีแรกน้ำเย็น และเราก็เดินทางมาถึงห้องที่ 3 ที่มีชื่อว่า Drawing on the Water Surface กันนะครับ
เฮ้ยเขาโปรเจกต์ลงข้างล่างว่ะ
นี่ น้ำในนี้เป็นก็จะมีเรื่องราวมีปลาคาร์ฟว่าย ประทัดสีเขียวอะสีน้ำเงิน สีม่วง อวตารมากตอนนี้ ในนี้มีหลายซีนว้าวๆมากเลยนะ ห้องนี้ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นปลาคาร์ฟประกอบกับเสียงเพลงที่มีความเป็นญี่ปุ่น เหมือนเราได้เดินอยู่ในน้ำที่มีปลาจริงๆ แหวกว่ายอยู่บนความเป็นแฟนตาซี เดินในน้ำอุ่นๆ ชมแสงสี สวยตื่นตามากๆครับ อันนี้ได้รู้สึกถึงความแบบ ปลุกเร้าตื่นเต้น ไปห้องต่อไปครับ โอ้ว้าว ผมรู้สึกคือว้าวทุกห้องเลยตอนนี้ อ๋อเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจับแตะได้นะฮะ แต่ว่าห้ามเตะ ลูกบอล ว้าวมากเลยอ่ะ ในห้องนี้คือว้าวมาก เข้ามาจริงๆว้าวทุกห้องเลยอ่ะ แต่อันนี้ให้ความนุ่มนวล ผ่อนคลาย Intentional Existence in the Transforming Space ชื่อแอบยาวนิดนึงนะครับ อูขอเรียกว่าห้องบอลลูนนะ ห้องนี้ดูแล้วน่ารัก ถ่ายรูปออกมาก็เก๋ไปอีกแบบเลย เริ่มแหวก โอ้โห โอ้ยเหมือนโลกเอียงเลย เวียนหัวจัง สุดๆเลยอ่ะ
โอ้ยสวย
โอ้ยเวียนหัว
โอ้ยเวียนหัว
ห้ามมองพื้นอย่างเดียวมึงมองพื้นก็ไม่ได้ โอ้แต่สุดมากเลยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้ยสวย สุดๆเลยอ่ะ เข้ามาทุกคนก็จะนอนจะนั่งกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสล้มได้นะ เพราะว่า มันเหมือนมันบิดเบือนโลกไปเลยอะ โลกเราเอียงได้เลยอะ เดี๋ยวให้ดูแนวพื้น ไหวไหม แล้วในห้องนี้มันเป็นห้องแบบทรงโดมเนาะ มันเป็นห้องแบบทรงโค้งๆอ่ะ
อันนี้สุดยอดเลยตัว อันเนี้ยสุดยอด
อันนี้คือที่สุดเลยเนาะ The Garden ใช่ไหมอันนี้ชื่อ The Garden ใช่ไหม
คือพื้นน่ะมันอยู่ที่เดิมเว้ยตัว
ใช่พื้นมันอยู่ที่เดิมแต่มันเป็นกระจกด้วยแล้วภาพมันหมุน
แต่ว่าภาพมันหมุนแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันหมุนตลอดเวลา
ใช่ใช่ สุดๆนะฮะอันนี้บอกเลยสุดๆ Floating in the Falling Universe of Flower นะครับห้องนี้ และเราก็มาถึงห้องนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นห้องไฮไลท์ของอูกับนี้เลย เหมือนเราเข้าไปอยู่ในจักรวาลของดอกไม้นานาชนิด ที่ลอยอยู่ในอวกาศ มันตื่นตาและสวยมากๆ รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังลอยอยู่ในอวกาศในอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ สุดจริงๆห้องนี้ นี่ครับไปห้องต่อไป Floating in the Falling Universe of Flowers ตอนนี้เรากำลังไปเอาของเพื่อจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอีกห้องหนึ่งอาจจะหนาวเราต้องใส่ถุงเท้านะครับ ตู้ล็อกเกอร์ของที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กุญแจก็จะเป็นสายรัดข้อมือมาเลย กุญแจจะเหน็บเข้าไปได้ ไปครับ อันที่2 Garden Area นะ ไปครับ โอ้โห นี่หนาวเลยครับ โอ้โห หนาวเลยฮะ ว้าวมากเลยอ่ะ
นี่ขอตั้งชื่อห้องนี้ว่าสวนมอสน้องไข่นะคะ ห้องนี้จะเป็นสวนมอสแบบกลางแจ้ง ตอนกลางวันเนี่ยไข่จะเป็นสีเงินๆสะท้อนกับแสงแดด แต่พอตอนกลางคืนไข่จะเปล่งแสงเองได้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากชมสวนนี้แบบอลังการนี้แนะนำให้มาตอนพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ
สวยมาก ด้านเป็น กระจกสะท้อน
จะได้เห็นความอลังการแบบนี้เลยแหละ
ตรงนี้ที่เราเข้ามาแล้วอากาศมันหนาวนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือ เป็นกึ่ง outdoor เลย นี่ จะเปิดหลังคาไว้ เพราะว่าตรงเนี้ยมีพื้นดิน น่าจะเป็นมอส เป็นหญ้า เป็นอะไรพวกนี้ด้วย เลยต้องเอา เปิดให้รับแสงช่วงกลางวัน อาคารภายนอกเลย เดี๋ยวพาเดินด ดูเนี่ยครับห้องนี้
อุ้ยดึงตามมา หมดแล้วเนาะ สวน
ยังน่าจะมีข้างนอกอีก ว้าว เข้ามาในห้องนี้ได้กลิ่นดอกไม้เลยนะ กลิ่นดอกไม้หอมเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เขาจะไม่ให้จับดอกไม้นะคะ
ใช่ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามจับดอกไม้
อยากถ่ายรูปแล้ว
มันไม่ใช่ digital art อย่างเดียวนะ มันมีอย่างอื่นด้วย
มาถึงห้องสุดท้ายกับสวนกล้วยไม้ลอยฟ้า หรือที่เรียกว่า Floating Flower Garden นะคะ ใครที่มาขึ้นรถไฟในโตเกียวเราจะเห็นป้ายโฆษณาของ teamLab Planets เป็นรูปสวนนี้เลยค่ะ สวนกล้วยไม้นี้สามารถขยับขึ้นลงได้เหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศ แต่ห้องนี้อาจจะถ่ายรูปยากสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจะติดคนที่กระจกสะท้อนทั่วทั้งห้องเลย แต่สำหรับนี้แค่มาเที่ยวที่นี่ก็ฟินแล้วล่ะค่ะ
ดอกไม้มีการยื่นขึ้นยื่นลงด้วยนะครับเนี่ย
ดงดอกไม้
ขึ้นลง อันนี้ผมไม่ได้ขยับกล้องนะ เนี่ยฮะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆลง
อยากได้ น่าจะใส่
มันหลงเข้ามาในดินแดนเนาะ ห้องดอกไม้เมื่อกี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นไงบ้างนี้ห้องสุดท้าย
สวยคนชอบดอกไม้ต้องแบบฟินอ่ะเพราะมันเป็นดอกไม้จริงหมดเลย
หอมด้วย โอเค เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนนะครับ ไป โอเคครับ วันนี้ ปิดคลิปteamLab ก่อน
ออกมาก็มืดแล้วนะ เพราะว่าเรา
ใช่
enjoy มากๆข้างใน
คือมันสวยมากแล้วมันทั้งมีความรู้สึกที่ได้ไปสัมผัสแล้วได้กลิ่นอ่ะ มันมีครบเลย แล้วก็ตอนแรกเราคิดว่าจะเข้าไปใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าเดินไปเกือบ2ชั่วโมงนะ
ใช่
คือเกินชั่วโมงแน่ๆแต่ไม่รู้เวลาว่าเท่าไหร่
เข้าไปตอนประมาณ4:50เนาะตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าละ
ใช่ เพราะว่าแต่ละห้องเราก็ take time ได้เลยว่าเราอยากอยู่ห้องนี้นานแค่ไหนอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็นั่งซึมซับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งไอ้ห้องที่เป็นน้ำนะที่เป็นน้ำนั่นน่ะอันนั้นคือ น้ำก็อุ่นแล้วมันไม่หนาวแล้ว
ฟินมาก
มันได้ feel แบบ มันมีความสุขมากเลยในห้องนั้นน่ะ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวไปพาไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามกันไว้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแล้ว
กด Subscribe ด้วยนะ
กดติดตามด้วยนะ
ครับบ๊ายบายครับ